ใครช่วยจังหวะก่อนครับอัมพลโอ้โหโอ้เอาแล้วทศพลทรงหมู่เปิดหัวใครโอ๊ตบุญยวัฒน์ขึ้นไปครับ
บุญยวัฒน์ปราโมทขึ้นก่อนเลย
โอ้โหแล้วตามมาด้วยปราโมทธนพุทธิพงศ์ครับที่สองอยู่
ที่ ที่สามอุรุพงษ์ทัพบุไรครับทำได้ดีครับ
โอ้โห
นี่ ธงเหลืองครับกั้นผู้ชมหน้าเวทีถอยออกมาอีกหน่อยถอยมาอีกหน่อย
ถอยมาหน่อยครับท่านผู้ชม
ขอคนละสองเก้าสองเก้า
รุ่นนี้แรงครับรุ่นนี้แรงครับเปิดโอกาสให้ให้เขาได้เลื้อยได้สไลด์กันครับไร
เออ โอ้โห
แล้วก็ที่สามอัมพลดีเจริญชัยกุลที่สี่สิเศษที่ห้า
อุรุพงษ์ตบในเข้าไป
ธัญพงศ์
สิริเศษที่สี่
โอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดพันพันทิมเที่ยงไปไหนมาปุรุพงศ์มาที่หนึ่งอยู่
โอ้ อุรุพงษ์ขึ้นไปแล้วสิริเศษตัดขึ้นไป
โอ้โห สี่สิบโอ้แปดสิบเอ็ดครับอุรุพงศ์ได้นำอยู่ตามด้วยอัมพลที่สองที่สามเป็นหนึ่งสามสองสุภชัยบักเครือมาแล้วครับ
อ่าที่สี่สุภัทรชัยครับมีอัมพลไปอยู่ที่สาม
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ผม้เลียงให้นะครับอุรุพสุภชัยบักเครือที่สี่ธนิพงศ์สุขเจริญที่ห้าสิรเศรษฐ์
โอ
ไปดูในเกมครับตอนนี้สุภชัยผักเครือขึ้นมาโอ้โหเอาเรื่องแล้วจากลงกลึงเอกน้ำลึกครับสุภชัยผักเครือขึ้นมาเป็นเอาตอนนี้ธนิพงศ์มาที่สองครับที่สามอุรุพงศ์ที่สี่อัมพลที่ห้าสิรเศรษฐ์
สิรเศษ
ที่หกไตรภพครับที่เจ็ดโอ๊ตบุญยวัฒน์ครับ โอ้ นี่ครับแล้วปลาโมดหายไปไหน ไม่ใช่มอสมอสหายไปนะครับอ๋อมอสน่าจะพังไปหรือเปล่าโอ้จากลงกลึงสมพงษ์เชียงใหม่ช่างหนึ่งในตำนานหนึ่งสามห้าทีบาช็อป โอ้แล้วทศพลทรงหมู่หายไปไหนเอ่ย
โอ้ ผู้นำตอนนี้สุภัทรชัยผักเขือครับลงกึ่งเอกน้ำลึกไปยาวๆเลย
โอ้โห
ขณะที่กระต่ายดงยังเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยที่สามอัมพลครับ
แล้วที่สี่อุรุพงษ์
ที่สี่อุรุพงษ์ที่ห้าศิลเศ
เอาแล้ว สุภชัยผักเครือนำยาวเจ็ดสิบสี่ต้องไล่ลึกครับธัญพงศ์ต้องไล่ลึกพงศ์ครับ
รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มีการตรวจล้อตรวจท่อด้วย
เออ
ที่หนึ่งสองสามเนี่ยเดี๋ยวรถมาดูกันด้วยรุ่นที่สิบสองครับ ใครใส่ล้อใส่ท่อเดี๋ยวมีเงินเบิ้ลให้กันอีก
โอ้ วันนี้หมายเลขสิบเก้าครับขวัญชัยครับโอ้โหลงไปด้วย
แล้วก็ยังมีช่างแหมสิทธิโชคคมขำแม่ เสียดายฮะเสียดายครับปราโมทธนพุทธิพงษ์ฮะสำนักหนึ่งโมโตในตำนานครับรถมีปัญหาวิ่งต่อไม่ได้
โอ้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอ้
เอาละครับ
ก็ยัง
สุภชัยผักเครือได้นำอยู่นะครับ
ติละเศษที่ห้าที่ห้าอุรุพงษ์ทัพบุไรที่หกบุญวัฒน์ปราโมท
ตอนนี้เจ้าเต้ยยังนำมันโดนตามด้วยกระต่ายดงครับเจ้าบิวครับ
ที่สามเป็นสี่ลิตรเศษที่สี่อัมพล ที่ห้าไตรภพมาแล้ว
อ๋อ่
ที หก
มาเจ้าเต้ยก็ต้องไปให้สุดเพราะว่าชัยพงศ์สุขเจริญนั้นไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ
ใช่โอ้โหแล้วรอบนี้ไล่ใกล้ด้วยไล่เข้ามาแล้วนะครับไล่
ดวงนี้ไวด้วย แน่แล้วเหลืออีกสองรอบสนาม
เหลือสองรอบด้วยโอ้โห
โอ้ย
รอบกว่าๆผู้นำเหลือรอบกว่าๆ
มาสองรอบตรงนี้นะครับสองรอบตรงนี้แล้วนะครับ
หนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับ
โอ้เอา
เอาแล้วล่ะเอาแล้วแล้วไม่ยกด้วยนะเนี่ย
โอ้
ชัยพงศ์ไม่ยกด้วย
เอาแล้วครับ ธัญพงศ์ไม่ยกสุภชัยก็ไม่ยกครับ สุภชัยผักเครือครับ โอ้เอาแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าธัญพงศ์ไล่ใกล้แล้วครับไล่ใกล้ไล่ใกล้สุภชัยแล้วครับสุภชัย
ด้วย
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับธัญพงศ์นั้นถือว่าเป็นมวยเก่งในลายไซเคิลด้วย
ไม่ถึงรอบแล้วตะมั่นอีกสองโค้งเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อีก
มาแล้วสุภชัยสุภชัยโอกาสมาครับโอ้แล้วเขาคว้ายี่สิบแต้มสนามนี้ครับ โอ้
เข้าไปแล้
เรียบร้อยสุภชัยผักเครือครับ
ว โอ้
ที่หนึ่งที่สองธัญพงศ์สุขเจริญที่สามศิรเศรษฐ์โอ้โหอย่างนี้สู้สนุกแน่และที่สี่เป็นไตรภพบุญแต่งครับ
แม่ เบื่อ ครับ
ที่ห้าเป็นอัมพลดีเจริญชัยกุล
โอ้โห